บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะอารเมตละโขภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอักขิวาวิสังวาสัทถังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุโหการังกโรติอุตตลิงอัปปติวินันโตพมมะโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุรีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหาการหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สเพสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุกลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาลิโอทิโสอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาลิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสหาการหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสเพปุรัตถิมยาทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัจฉิมยาทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตารยะทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยานุทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยานุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมยาทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยาทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยานุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยานุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมยาทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมยาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตารยาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมยะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตารยะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหถิมยะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะทิสายะ ปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมยาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะ ปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยาทิสายะอาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยานุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยา อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยาอนุทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยาอนุทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะอนัริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยะนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตนังปีละนางวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาขาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตาตัตตาติอิเมหิอัฏหากาลิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตะยะติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุญโยชนคถาทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ